โดนแต่ตะเพียนครับวันนี้ โอ้ สายสวยเลยครับตะเพียนนี่ครับ ครับก็สวัสดีพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับ ช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็ พอดีแฟน เข้าโรงพยาบาลนะครับผ่าตัดที่ขานะครับผม ก็ต้องดูแลแฟนด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้ออกหมายทำคลิปให้พี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับผม วันนี้ก็มีเวลาน้อยเหมือนเดิมครับลองมานั่งที่คลองเปรมดูนะครับวันนี้ แต่น้ำไม่ดีเลยนะครับวันนี้ น้ำออกสีดำๆแล้วนะครับผม ก็ลองมาสำรวจหมายดูครับสำหรับวันนี้ ที่หมายคลองเปรมครับ จุดที่ผมลงวันนี้ก็ จะตรงข้ามกับ ป้ายตลาดศิวัฒน์นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ลงเหยื่อไปแล้วครับ ก็ลงขนมปังไว้2คันนะครับแล้วก็ลงตะกร้อหน้าดิน2คันนะครับวันนี้ ขออภัยเสียงเครื่อง สูบน้ำด้วยนะครับผม ก็พอดีลงเบ็ดก็ เขาก็มาติดเครื่องสูบน้ำเข้านาพอดีนะครับ อาจจะเสียงดังรบกวนนะครับ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงครึ่ง นะครับผม ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูนะครับ ว่าจะรอดแห้วไหมครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายและสภาพน้ำครับผม ไปครับ ครับ นี่นะครับ สภาพหน้าหมายสภาพน้ำเราครับนี้ ก็สีออกดำๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับผม เมื่อกี้ก็มีลมฝนมานะครับ ลมก็ค่อนข้างแรงครับ ตอนนี้ นี่นะครับ สภาพหน้าหมายก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูครับผม ตีไกลไม่กินนะครับ ต้องตีใกล้ๆครับผม ปลาอยู่ใกล้ครับ ตะเพียนครับ เพียนกับกระแหนะครับ ไม่อยู่ครับ นี่นะครับ ตีใกล้ๆนะครับผม ตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับสายทอดครับ เดี๋ยว เกี่ยวขนมปังเบ็ดเบอร์10นะครับ โอ้โห ยังกินได้ครับตะเพียน ตัวแค่นี้ ตัว2นิ้วครับ ครับ ตะเพียนนี่1แต้มครับ ไปทอดอย่างเดียวครับ ไปแล้วครับ ลง นี่ครับใสดีครับตัวนี้ตะเพียนครับ ไม่อยู่นะครับ ดึงอย่างแรงเลย โอ้ สายสวยเลยครับตะเพียนนี่ครับ2แต้มนะครับเมื่อกี้ หลุดไปแต้มกระเด็นหลุดไปแต้มนะครับ สายสวยครับ ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมที่หมายคลองเปรมนะครับผมคลองเปรมประชากร ก็วันนี้ใช้เวลานั่งตกไป3ชั่วโมงครับผมตอนนี้ก็5 โมงเย็นครับ ก็ผมเริ่มลงเหยื่อไม้แรกตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะครับผม ก็ถือว่ามาสำรวจหมายนะครับผมวันนี้ ก็ น้ำที่คลองเปรมก็ ยังไม่ดีนะครับตอนนี้ ก็ผมมาตกวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับผม วันที่ 9 วันเสาร์ที่ 9 ตุลาคมนะครับผมก็น้ำก็ยังไม่ดีนะครับผม ครับสำหรับผลงานวันนี้ก็พอได้กับข้าวเย็นครับผม ครับก็ ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม ครับเดี๋ยวเราก็ไปดูผลงานรวมกันเลยครับสำหรับวันนี้ครับผมไปครับ ครับนี่นะครับผลงานรวมกระชังก็ลืมนะครับวันนี้ นี่ครับผม ก็มีไซส์ประมาณ 3 นิ้วเกือบ4 นิ้วครับแต้มนึงครับตะเพียนเนี่ย ได้1 มือครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชม คอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม